พี่น้องประชาชนครับ คดีน้องแตงโม สัปดาห์ที่ผ่านมา กรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีการนัดหมายจะมีการประชุมกันในวัน อังคารที่ผ่านมานะครับ ซึ่งปรากฏว่าพี่ณัฐพลเดชยธรรมนะครับ ได้เป็นโควิดนะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา รวมทั้งเจ้าที่ที่ปฏิบัติการจะต้องมาเข้าร่วมประชุมก็ติดโควิดอีกสองคนรวมแล้วเป็นสามคนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องไปให้การปะให้ปากคำกับกกต.เรื่องของ การหัวสวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปที่เกาหลีเป๊ะนะครับจังหวัดสตูลนะ เร็วๆนี้นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษจะมีการออกแถลงการนะเรื่องคดีน้องแตงโมทำไทม์ไลน์ต่างๆเสนอต่อสื่อมวลชนนะครับผมก็เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า คดีน้องแตงโมนะครับเรายืนยันนะครับว่า คดีนี้ไปต่อได้อย่างแน่นอนนะครับ ไปต่อได้อย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจะดำเนินการต่อไปก็คือเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดตามมาตราสองร้อยซึ่งก็จะมีเหมือนกับคดีบอสอยู่วิทยานะครับเราก็จะมีเจ้าที่ตำรวจเจ้าพนักงานอัยการนะครับคนบนเรือเป็นผู้สนับสนุนหรือพยานที่ไปเบิกความต่อศาลนะครับก็เป็นผู้สนับสนุนดังนั้นในคดีนี้นะครับ ต้องชี้แจงนะครับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคดีพิเศษนะครับเพราะว่าพอเป็นความผิดต่อเจ้าหน้าที่รัฐนะครับก็จะมีการส่งไปยังปปชนะครับโดยอำนาจการสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับที่มี อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้รับเรื่องสืบสวนแล้วก็มีการส่งให้ยังนะครับพันตำรวจตรีณัฐพลเดชยธรรมเป็นผู้รับผิดชอบเป็นหัวหน้าคณะนะครับดังนั้นคดีนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคดีพิเศษนะส่งปปชและปปชจะทำเองหรือจะส่งกลับให้กับ ดี เอส ไอ ทำต่อนะครับซึ่ง อันนี้เป็น สิ่งที่ สามารถเดินต่อได้แต่ที่ อาจารย์เดชาพูดหรือพี่เดผมพูดเนี่ย เขาใช้กฎหมายคือมาตราปวิยามาตราสามสิบเก้าวงเล็บสี่ นะครับซึ่งไม่สามารถที่จะฟ้องใหม่ได้เพราะจะเป็นการฟ้องซ้ำนะครับอันนี้เราทราบอยู่แล้วว่า เสี่ยเดเนี่ย นะครับในฐานะที่เป็นทนายโจทก์ร่วมเนี่ยดีใจกับ ผู้ต้องหาบนเรือทั้งหมดที่ประสบความสำเร็จในการที่ทำให้คนบนเรือพ้นผิดได้นะครับโดยไม่ต้องติดคุกแม้แต่คนเดียวนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ กฎหมายเรา มีที่ปรึกษา จำนวนมากอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะ คดีนี้ รออีกไม่นานครับพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าไม่เกินสองเดือนนะครับ เดี๋ยวดีไอก็จะมีการแถลงแน่นอนนะครับว่า มีการ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอย่างไรตามมาตราสองร้อยอย่างไร ใครเป็นผู้รับผิดชอบบ้างใครเบิกความเท็จใครให้การเท็จใครทำหลักฐานเท็จใครสร้างพยานหลักฐานเท็จโดยเฉพาะรูปถ่ายในเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม ที่มีการพิสูจน์แล้วว่ามีการแก้ไขนะครับเวลาในโทรศัพท์มือถือรวมทั้งภาพ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก นะครับที่เป็นลักษณะของภาพตัดต่อจริงหรือไม่นั้นเดี๋ยวดีไอจะมีคำตอบให้ทุกคนนะครับการชี้ขาดของคดีนี้เป็นการชี้ขาดโดยภาพทางนิติวิทยาศาสตร์ก็คือภาพ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม ยี่สิบ สองจุดหนึ่งหนึ่ง หรือที่ตำรวจทำไปโดยมีการเผยแพร่ไปแล้วคือ ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด แล้วก็ภาพ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก นะครับ รวมทั้งบาดแผลต่างๆนะที่ ศาลอาญารัชดามีคำพิพากษามาแล้วนะครับดังนั้นเรื่องนี้นะครับก็ เรียนพี่น้องประชาชนครับว่าจะมีการไปต่อและเดี๋ยวจะมีการแยกคดีออกมาเป็นคดีที่มีการเบิกความเท็จอย่างไรอันนี้เดี๋ยวนะครับเป็นขั้นตอนต่อไปที่เราคิดว่า มีการดำเนินการต่อนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมอย่างที่ผมบอกครับว่าผมได้เคยให้สัมภาษณ์มาแล้วว่า คดีวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมศาลยกฟ้องนะครับในข้อหาประมาทอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะไปเอาผิดคนบนเรือได้ในข้อหาประมาทอยู่แล้วนะครับนะ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ก็เลยมาพูดให้ทุกคนฟังนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับโดยในเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ โดยความคืบหน้าล่าสุดของคดีแตงโมนิดานะครับทางด้านอาจารย์ปานเทพก็บอกว่าไม่ผิดหวังหลังศาลยกฟ้องสามจำเลยบนเรือเผยสิ่งที่ยังสงสัยคือเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือคนบนเรือหรือไม่พร้อมทำเต็มที่สุดความสามารถแม้สุดท้าย ดี เอส ไอ จะไม่รับเป็นคดีพิเศษครับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตและประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าในฐานะภาคประชาชนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่มีความรู้สึกว่าการที่ได้ตัดสินใจข้อหานี้เราจะต้องพิจารณาจากคำพิพากษาฉบับเต็มเท่านั้นดังนั้นคำใดๆที่เป็นการพูดให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเราก็ยังเชื่อว่าอาจเป็นการตีความเอาเองก็ได้อาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้หรืออาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ดังนั้นเราต้องยึดถือในคำพิพากษาฉบับเต็มเท่านั้นซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการคัดคำพิพากษาหลังจากนี้ ตนนั้นไม่เชื่ออยู่แล้วว่าเป็นคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ศาลท่านจะพิจารณาในคดีนี้ก็เนื่องด้วยการต่อสู้คดีระหว่างโจทก์และจำเลยที่จะเลือกข้อหาโดยสิ่งที่เราอยากรู้ในวันนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ภาคประชาชนได้ยื่นต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษเช่นภาพในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีที่เป็นภาพกระติกและแตงโมเราอยากเห็นในคำพิพากษาว่ามีการพิจารณาเรื่องนี้ปรากฏในคำพิพากษาหรือไม่และฝ่ายโจทก์และจำเลยนำสืบเรื่องรายละเอียดภาพนี้ตัดต่อหรืออย่างไรหรือจะพิจารณาเฉพาะตำแหน่งตามที่ได้มีการแถลงข่าวก่อนหน้านี้ได้พิจารณาการตัดต่อหรือไม่ถ้าคำพิพากษาลงรายละเอียดตรงนี้แล้วก็มาตรวจสอบจากข้อเท็จจริงรวมถึงบาดแผลจากศพของแตงโม ฉะนั้นเนื่องจากเราเห็นว่ามีพิรุธและมีเงื่อนงำพวกตนก็ไม่เชื่ออยู่แล้วว่าเป็นคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่เนื่องด้วยเหตุผลนี้อาจจะมีเหตุผลหรือน้ำหนักรองรับไม่เหมือนกันเนื่องจากศาลพิพากษาบนการพิจารณาต่อสู้ระหว่างโจทก์กับจำเลยตามพยานหลักฐานแต่พวกตนไม่ได้เห็นว่าเป็นคดีประมาทเนื่องด้วยการสืบสวนสอบสวนมีพิรุธและมีเงื่อนงำและต้องการหาความจริงในประเด็นนี้ให้มากที่สุดดังนั้นตนจึงย้ำอีกครั้งว่าคดีหลักตนไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องที่ศาลยกฟ้องจำเลยทั้งสามคนและเนื่องด้วยที่ตนเห็นมีพิรุธและมีเงื่อนงำนั้นก็ทำให้การกลัดกระดุมระหว่างทีมทนายความและอัยการของแม่แตงโมไม่เหมือนกับพวกตนเพราะการกลัดกระดุมเม็ดแรกของทนายกับอัยการเริ่มต้นในความเชื่อที่ว่าเป็นการกระทำที่ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่พวกตนเห็นพิรุธและมีเงื่อนงำมากกว่านั้นที่ต้องทำการสืบสวนสอบสวนให้ครบถ้วนความถึงจะได้ข้อยุติว่าความจริงเป็นอย่างไรเมื่อถามต่อว่าสิ่งที่ตนตั้งข้อสงสัยในตอนนี้คือการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือในคดีหรือไม่อาจารย์ปานเทพระบุว่าเรื่องนี้เป็นคำร้องของนายอัจฉริยะหลังชนะในคดีที่ศาลยกฟ้องก็นำคำพิจารณาเหล่านี้ที่ศาลเห็นว่ามีพิรุธและมีเงื่อนงำในการสืบสวนสอบสวนไปยื่นต้นเรื่องส่วนพวกตนเมื่อเห็นพยานหลักฐานอะไรก็ยื่นให้กรมสอบสวนคดีพิเศษนำไปตรวจสอบซึ่งการตรวจสอบถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากหากคนบนเรือบริสุทธิ์จริงและกรมสอบสวนคดีพิเศษพิสูจน์ได้ว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้องไม่มีอะไรที่ประชาชนสงสัยตนคิดว่าเป็นการปลดความรู้สึกของประชาชนออกไปหากเป็นความจริงแต่ในทางตรงกันข้ามหากมีพิรุธและเงื่อนงำในการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจริงก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งการแสวงหาความจริงเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ